หากโฟกัสไปที่การขยับของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีล่าสุดต่อการพูดผ่านวีดิทัศน์ที่ทางพรรคเพื่อไทยระหว่างการประชุมใหญ่สามัญประจำปีในวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานั้น ตรงนี้เองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการพูดประเด็นการเมืองแบบชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่ทักษิณได้รับการพักโทษและสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทสำคัญที่ว่ายังมีอิทธิพลทางการเมืองอีกแน่นอน เพราะเนื้อหาที่ทักษิณพูดคุยในวันนั้นนอกจากจะให้คำแนะนำฐานะผู้มากประสบการณ์แล้วยังเน้นย้ำถึงบทบาทของสสที่ต้องเข้าถึงประชาชน โดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การพูดถึงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมในช่วงเปลี่ยนผ่านและได้ให้ความมั่นใจว่าเศรษฐาสามารถนำพาประเทศได้เพราะเคยเป็นนักบริหารที่มีประสบการณ์และมีเครือข่ายที่ส่งเสริมช่วยสนับสนุนเช่นกัน ขณะเดียวกันคนที่เคยทำงานกับทักษิณน่าจะทราบดีว่าสไตล์ของอดีตนายกรายนี้จะมีเหตุผลสำคัญข้อหนึ่งคือชื่นชอบผู้ที่เป็นตัวจริงเสียงจริงอยู่ในภาคอุตสาหกรรมนั้นๆเพราะจะรับรู้ถึงสภาพปัญหาและการบริหารจัดการด้านต่างๆได้เป็นอย่างดี และเมื่อเศรษฐาเข้ามาบริหารบ้านเมืองทำให้วิธีคิดเหล่านั้นถือว่ามีประโยชน์ต่อการทำงานไม่น้อยถึงแม้จะต้องประยุกต์ให้เข้ากับบริบทที่เปลี่ยนไปก็ตาม ตรงนี้เองในทัศนะของทักษิณจึงมองว่าเศรษฐาเหมาะสมกับช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเพราะหลายอย่างพรรคเพื่อไทยก็อาจไม่เคยเจอมาก่อนความน่าสนใจจึงอยู่ที่ว่าระยะเวลาของเศรษฐาจะอยู่ในอำนาจกับตำแหน่งนายกครบเทอม 4 ปีตามที่เคยประกาศหรือไม่หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่งอีก 3 ปีข้างหน้าเพราะทักษิณเคยพูดถึงลูกสาวคนเล็กอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยความมั่นใจว่าจะสามารถนำทีมพลิกเกมได้ไม่ยากด้วยเหตุผลสำคัญในมุมมองของผู้เป็นพ่อที่ว่าอุ๊งอิ๊งได้ DNA ของพ่อและแม่อย่างคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ทำให้คาดการณ์ว่าแพทองธารน่าจะทำได้ดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำ จากประเด็นนี้จึงทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าหากหมดวาระของเศรษฐาไปแล้วก็น่าจะถึงคิวของอุ๊งอิ๊งก้าวขึ้นมาทดแทนในอนาคตไม่ใช่แค่นั้นแต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าผู้มีอำนาจตัวจริงในพรรคเพื่อไทยได้เตรียมแผนรองรับการเลือกตั้งทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวไว้เรียบร้อยโดยอีกด้านมีการวางยุทธศาสตร์ผ่านนโยบายเรือธงอย่างการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ยึดไทม์ไลน์เงินต้องถึงมือประชาชนไตรมาส 4 หรือภายในปีนี้ หรือการเตรียมเดินสายทัวร์อีสานและอีกหลายจังหวัดของทักษิณก็เป็นเรื่องที่สอดรับกันทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ทักษิณเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวจึงเป็นแรงส่งชั้นดีในการก้าวต่อไปทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยถึงแม้จะต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างพรรคก้าวไกลที่ต่างฝ่ายต่างต้องพิสูจน์ตัวเองในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ไม่ว่าทักษิณ อุ๊งอิ๊ง หรือเพื่อไทยจะปฏิเสธนิยามว่าเป็นพรรคหัวหอกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่เนื่องจากทักษิณมองว่าเป็นพรรคที่รีฟอร์มหรือเป็นพรรคผู้นำในการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย หรือหากยึดตามนิยามที่อุ๊งอิ๊งมองเพื่อไทยคือพรรคปฏิรูปที่ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าด้วยนโยบายโดยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงนี้ก็เป็นความชัดเจนในทางการเมืองว่าเพื่อไทยเลือกวางตัวในจุดยืนแบบใดพร้อมทั้งยังมุ่งหวังผลทางการเมืองผ่านนโยบายที่เป็นจุดแข็งเพื่อใช้เป็นใบเบิกทางสู่เป้าหมายในอนาคต ดังนั้นต้องจับตาว่าสิ่งที่เศรษฐาประกาศไว้ว่าพรรคเพื่อไทยมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะทำได้แค่ไหนเมื่อพรรคเพื่อไทยในวันนี้ต้องกลายเป็นพรรคแกนนำที่ต้องมาสู้กับก้าวไกลในอนาคต